ชื่อพัทวิราบุญจริงชื่อเล่นชื่อปิ๊กนะคะ จบมาจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ปริญญาโทคณะวิทยาศาสตร์ที่จุฬาค่ะ
ค่ะ
ก็ สิ่งที่เรียนกับอาจารย์แบงค์และประทับใจก็คืออาจารย์แบงค์เป็นกันเองมากค่ะแล้วก็คอยถามเอาใจใส่ลูกศิษย์อยู่ตลอดเลยว่าแบบเรียนรู้เรื่องไหมยังไงอะค่ะแล้วก็ หนูช่วงแรกๆหนูติดธุระที่ไม่ค่อยได้ไปเรียนสดกับอาจารย์เท่าไหร่แต่ตอนมาเรียนแบบรอบวิดีโอข้างล่างค่ะก็เจออาจารย์อยู่บ่อยๆอาจารย์ก็จะคอยมาถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมแล้วแบบเรียนเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้รู้สึก ดีใจค่ะ <laughs> แล้วก็ มีกำลังใจ สู้ต่อในการสอบภาษาญี่ปุ่น N4 อะค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะดู ไม่เครียดเกินไปอะค่ะ อาจารย์ก็สอนดีค่ะ
ค่ะน้องมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ที่สอนภาษาญี่ปุ่นได้ดีอยู่แล้วค่ะก็อยากให้อาจารย์รักษาคุณภาพนี้ไว้ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องปิ๊กค่ะ